สวัสดีครับมาพบกับผมครูเต้พนมไพรนะครับหรือว่าครูเทวันภูพานทองนะครับกับแนวข้อสอบติวโอเนชั้นมัธยมศึพษาปีสามวิชาการออกแบบและเทคโนโลยีใน EP ที่2นะครับใน EP แรกนะครับก็ผ่านไปโจทย์9ข้อซึ่งแต่ละข้อนี้ท่านนักเรียนได้ดูมาแล้วก็จะทราบว่ามีแต่โจทย์ยาวๆทั้งนั้นซึ่งเนี่ยเป็นประเด็นหนึ่งที่ทําให้นักเรียนเราเสียคะแนนเพราะว่าเราไม่ยอมอ่านโจทย์ นะครับหรือว่าขี้เกียจอ่านนั่นเองอครั้งนี้นะครับเราสมัครใจสอบฉะนั้นอ่านนะครับอ่านให้ละเอียดอ่านให้เข้าใจเพื่อที่จะ,ะได้ทราบถึงข้อมูลอย่างชัดเจนและก็สามารถวิเคราะห์อตอบได้นะครับไปดูกันต่อนะครับในวันนี้ก็จะเป็นข้อที่10ดูโจทย์ข้อนี้1ห,หน้าหนหน้าถ้าเป็นหน้ากระดาษข้อสอบวันนี้น่าจะเป็น1ห,หน้ากระดาษนะครับอาจจะหน้ากว่ากว่าด้วยอ่ะ ยาวกระไหนแล้วก็ลองอ่านดูข้อมูลมีว่านะครับฝุ่นขนาดเล็กไม่เกิน2.5ไมครอนหรือว่า PM 2.5หากจะพูดภาษาบ้นบานๆก็คือฝุ่นละเอียดกลายเป็นชื่อที่คุ้นหูคนไทยมากขึ้นมีลักษณะเป็นขมเหวควันหรือไอเสียจากการเผาเชื้อเพลิงต่างๆซึ่งเป็นอันตรายเพราะสามารถเข้าสู่ร่างกายของคนเราทางการหายใจได้มากกว่าฝุ่นขนาดใหญ่สาเหตุการเกิด PM 2.5หลายสถาบันวิจัยทั้งไทยและต่างประเทศ ต่างวิเคราะห์วิจัยสาเหตุของการเกิด PM 2.5ที่ส่วนใหญ่เกิดจากการเผาไหม้ทั้งจากเครื่องยนต์ของยานพาหนะต่างๆและการเผาวัสดุต่างๆข้อมูลจากกรมมลพิษและกระทรวง,งพลังงานพบว่าสาเหตุของ PM 2.5ในประเทศไทยมาจากการเผาในที่โล่งเป็นแหล่งกำเนิดของ PM 2.5มากที่สุดตามด้วยอุตสาหกรรมการผลิตและการขนสง่ง การตรวจสอบฝุ่น PM 2.5สามารถตรวจสอบได้จาก 1. a i r f o อร์ ai, เป็นแอปพลิเคชันที่ใช้ตรวจสอบคุณภาพอากาศในประเทศไทยโดยเฉพาะ 2. a v r v i s u a l นะครับเป็นแอปพลิเคชันที่ใช้ตรวจสอบคุณภาพอากาศในหลายประเทศ 3. เครื่องวัดค่าฝุ่น PM 2.5และยังมีแอปพลิเคชันเว็บไซต์อื่นๆอีกมากมายในการตรวจสอบนี่เป็นข้อมูลที่ให้มานะครับยังไม่ใช่โจทย์โจทย์ครับจากข้อความข้างต้น ข้อใดคือตัวอย่างสาเหตุและเทคโนโลยีในการตรวจสอบฝุ่น PM 2.5ที่ถูกต้องอเรามี2ช่องครับสาเหตุและก็เทคโนโลยีในการตรวจสอบฝุ่น PM 2.5ถ้าักเรียนดูให้ดีนะครับอันเนี้ยครูแนะนำก็คืออ,อันแรกเลยนะครับดูสาเหตุเมื่อกี้สาเหตุเราจะทราบว่ามันมี2อย่างก็คือ1การเผาในที่โล่งแล้วก็ไม่ใช่มีหลายอย่าง,างนะมีการเผาในที่โล่งมีการ เกิดจากการขนส่งนะครับยานพาหนะในการขนส่งต่างๆแล้วก็พวกโรงงานอะไรเงี้ยอุตสาหกรรมนะครับ <c oughs> ซึ่งอันนี้ก็ถ้าดูง่ายๆตัวนี้นะครับก็อาจจะดูยากในฝั่งซ้ายมืออ่ะทีนี้เราก็มาดูฝั่งขวามือประกอบครับเพราะว่าสาเหตุนิ่งึักว่ามันการขนรส่งแรงกระเนื้อไฟฟ้าเราก็อาจจะมีโรงงานผลิตไ,ไฟฟ้าด้วยแร่ต่างๆอาจจะเกิดมลพิษด้วย นะครับก็มันใกล้เคียงงั้นเราจะไปดูฝั่งของเทคโนโลยีการตรวจสอบฝุ่น PM2.5 ดีกว่าอันแรกข้อ1 a i r v i s u a l และ2 Application อันที่2 a i r f o r t ฟไทเครื่องวัดฝุ่นเครื่องวัดค่าฝุ่น PM2.5 อันที่3ส,สถาบันวิจัยเครื่องวัดค่าฝุ่น PM2.5 อันที่4กระทรวงพลังงานและสถาบันวิจัยอันไหนครับกลับไปดูโจทย์ได้อ่ากลับไปดูข้อมูล การตรวจสอบฝุ่นสามารถตรวจจาก 1. a p r p o r Thai เป็นแอปแอปร์โฟไทสองแอปแอร์วิชวและก็ 3. เครื่องวัดค่าฝุ่น PM2.5 มีสามอันนะครับเขาจะบอกว่าจะมีวิชาต่างๆแต่นี้ก็ต้องระบุมาแต่นี้เขาระบุ 3. าสอแอปแล้วก็1เครื่องโอเคไปดูครับอันนี้โอเคไหมครับแอร์วิชวั p แอปเวชันไม่ได้ระบุครับ ตัดไป2องแอร์โฟไทยเครื่องวัดฝุ่นเพียมตรหน้าอ้าวโอเคนี้ถูก3ทําวิจใจมีไหมครับไม่มีตัดไปเลยครับถึงจะถูกครึ่งหนึ่งอันที่4กระทรวงพลงงานทำวิจใจตัดทิ้งไปฉะนั้นข้อที่ถูกก็คือข้อที่2นะครับอ่านี่ครับโอเคอ,อย่างนี้เขาก็บอกว่าแหล่งกำเนินไฟฟ้าไม่ระบุชนิดแหล่งกําเนิดเพราะถ้าเป็นแหล่งกำเนิดไฟฟ้าพลังงานลมพลังงานแสงอาทิตย์มันไม่ได้เกิดฝุ่นใช่ไหมครับนี่ ยา,าพนะก็ไม่ได้ระบุว่าเป็นยานระเภทใดเพราะว่าอย่างถ้ายา,าพนะที่ใช้ไฟฟ้าก็ไม่ได้มีควันพิษฉะนั้นข้อ2จึงเป็นข้อที่ถูกต้องที่สุดนะครับโอเคข้อ11ครับข้อใดคือกระบวนการของการทำงานในระบบเตารีดไฟฟ้า,ฟา เตารีดเตารีดอ่านักเรียนเคยเห็นเตารีดใช่ไหมครับเตารีดคืออุปกรณ์ที่เรานํามาใช้ในการรีดผ้าซึ่งมันจะมีความร้อนมากอ่าชั้นโปรเซสมันคืออะไรครับเอ่อเตารีดนะครับเราเสียบปลั๊กอ่าเราเสียบปลั๊กคงไม่มีใครนึกถึงเตารีดที่ใช้ฐานสมัยดึกํำบันนะครับสมัยพ่อแม่ปู่ย่าตายายเราเรากาลังพูดถึงเตารีดไฟฟ้านะว่าเราบอกว่าในระบบเตารีดไฟฟ้านะฉะนั้นมันใช้พลังงานไฟฟ้า นะครับอันนี้ถ้าบอกครบกระบวนการเลยคือ Input ของตเรียฟ้าก็คือไฟฟ้านะครับแล้ว Output ของมันก็คือความร้อนโปรเซสของมันล่ะโปรเซสของมันก็คือแปลงพลังงานไฟฟ้าให้ไปเป็นพลังงานความร้อนนั่นเองใช่หรือเปล่าน่าจะเป็นข้อ3อ่าถูกต้องครับ เครื่องใช้ไฟฟ้าที่ให้พลังงานความร้อนเป็นเครื่องใช้ไฟที่เปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานความร้อนนั่นเองไม่ว่าจะเป็นพวกบ่อหุงข้าวกระทะไฟฟ้าเตาไฟฟ้าเตารีดไฟฟ้าซึ่งใช้ไฟฟ้าค่อนข้างสูงนะครับถ้าเสียบปลั๊กต่อกันเยอะพวกนี้มีโอกาสปลั๊กไม่ได้นะครับข้อต่อไปอุปกรณ์ใดที่ทําหน้าที่เปลี่ยนแปลงพลังงานกลมาเป็นพลังงานไฟฟ้านะครับเปลี่ยนพลังงานกลมาเป็นพลังงานไฟฟ้า อันแรกเครื่องปั่นไฟ2พัดลมตั้งโต๊ะ3ม,มอเตอร์ไฟฟ้า4ี่มอหงข้าวอ่ะมอหงข้าวมานกินค,ค,คุณนี่ครับเอาพลังงานไฟฟ้ามาเป็นพลังงานความร้อนตัดทิ้งไปครับ2มอเตอร์ไฟฟ้ามันก็นําไฟฟ้ามาเป็นพลังงานกลหรือเปล่าอ่ามอเตอร์กับพัดลมอ่ะมอเตอร์ไฟฟ้าพัดลมตั้งโต๊ะถ้าเป็นมันจะเป็นเดียวกันนะครับเพราะมันเป็นอ,อุปก,กรณ์ชนิดเดียวกัน1เครื่องปั่นไฟเคยยินไหมครับรู้จักไหมครับเครื่องปั่นไฟที่มันใช้ เอาไปใช้ในถิ่นที่มันไม่มีไฟฟ้าเข้าถึงนะครับเขาก็ใช้แล้วมันก็จะสาม,มารถผลิตเป็นแสไฟฟ้าหรือพลังงานไฟฟ้าให้คนใช้งานได้ฉนันข้อนี้เฉลยคือข้อที่1นั่นเองเพราะว่ามันทําหน้าที่เปลี่ยนแปลงพลังงานกลให้เป็นพลังงานไฟฟ้าส่วนสองกับสามอย่างที่ผมบอกครับมันเป็นประเภทเดียวกันคือเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานกลพัดลมตั้งโต๊ะก,กับมอเตอร์ไฟฟ้าเพราะพัดลมตั้งโต๊ะมันก็มีมอเตอร์ไฟฟ้าในตัวน,น,นั่นเองนะครับส่วนบ้องข้าวก็เป็นพลังอ่าก่อนที่เปลี่ยนหน้าที่พลังงานเปลี่ยน schwer. ปลพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานความร้อนนะครับข้อต่อไปครับเทคโนโลยีในข้อใดมีวัตถุประสงค์แตกต่างจากข้ออื่นๆอ,อันนี้นักเรียนอ่านชื่ออยังไม่ต้องมีก้ออะไรมากก็น่าจะพอทราบโอเคอันนึงเครื่องเครื่องวัดค่าความชื้นในดิน2เครื่องวัดความขุ่นใสของน้ํา3เครื่องวัดค่าความดันในอากาศและ4เครื่องเตือนภัยตรวจจับควันไฟเห็นไ,ไหมครับ เอาแค่ชื่อก็น่าจะทราบแล้วคืออันสามอันแรกเป็นเครื่องวัดค่าครับสี่เครื่องเตือนภัยเลยอ่าซึ่งในเครื่องเตือนภัยมันก็จะมีเครื่องวัดค่าอยู่แล้วแหละแต่มันเป็นอุปกรณ์ที่เตือนภัยส่วนสามอันแรกม,มันวัดเฉยๆครับไม่ได้มีอะไรแจ้งนะครับฉะนั้นเป็นข้อที่สี่นะครับข้อต่อไปในวันที่26ิมิถุนายน2 5 6 3โรงเรียนผู้นำก้าวไกลได้จัดกิจกรรมเพื่อรำลึกถึงกวีเอกของโลก สุนทรภูดโดยมีการจัดกิจกรรมที่หลากหลายให้กับนักเรียนได้เข้าร่วมกิจกรรมเช่นการประกวดแต่งคำประพันธ์การประกวดคัดลายมือการแสดงผลงานด้านศิลปะต่างๆการประกวดภาพวาดวาดภาพระบายสีการประกวดการแต่งกายตามตัวละครในวรรณคดีสุนทรภูดการแสดงละครเรื่องพระอภัยมณีเป็นต้นเพื่อให้นักเรียนได้เห็นคุณค่าและความสำคัญความสวยงามของภาษาไทย อันเป็นการปลูกฝังค่านิยมที่ดีในการอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมและเอกลักษณ์ของไทยให้กับนักเรียนต่อไปมีการประเมินผลกิจกรรมโดยการสแกนที่ QR code อันนี้คือข้อมูลนะครับโจทย์จากบทความข้างต้นเทคโนโลยีใดเกี่ยวข้องกับการประเมินผลกิจกรรมดังกล่าวมากที่สุดประเมินผลถ้าการประเมิลผลเราจะใช้อะไรครับ Google Sheets g o Google สไลด์ g o o g l e Map หรือว่า Google Form กุญชีอะไรครับกุญชีคือตารางครับคล้ายๆ Excel อเ่าเป็นข้อมูลแสดงข้อมูลตารางเฉย g o o g l e สไลด์ Slide, ก็เป็นลนักษณะงานนําเสนอมันกับ Powerpoint Google m a p แผนที่ครับพาเราไปนู่นไปนี่กู o กิ Form, ลฟอร์มล่ะ Google Form ใช้ออกแบบข้อสอบแบบทดสอบและแบบสอบถามอ่าฉะนั้นการประเมินผลเราจะใช้แบบสอบถามก็ต้องใช้เป็น g o o g l e Form ในข้อที่4นะครับตอบก o o g l e Form นะครับข้อนี้ข้อต่อไปนะครับการนำเสนอผลงานนั้นอาจทำได้หลายรูปแบบมีทั้งการจัดแสดงการอธิบายด้วยคำพูดประกอบสื่อหรือในรูปแบบของการจัดแสดงโดยไม่มีการอธิบายประกอบหรือในรูปแบบของการรายงานปากเปล่าไม่ว่าการนำเสนอผลงานจะอยู่ในรูปแบบใด ควรทำให้ครอบคลุมประเด็นสําคัญดังต่อไปนี้ 1. ชื่อโครงงาน 2. ชื่อผู้ทําโครงงาน 3. ชื่ออาจารย์ที่ปรึกษาโครงงาน 4. ความเป็นมาและความสําคัญของโครงงาน 5. วิธีดําเนินการ 6. การสาธิตหรือแสดงผลที่ได้จากการทดลอง 7. ผลการสังเกตและข้อมูลเด่นๆที่ได้จากการทําโครงงานอันนี้คือข้อมูลนะครับโจทย์มีอยู่ว่า จากบทความข้างต้นเทคโนโลยีใดเกี่ยวข้องกับการนำเสนอผลงานการประกอบสื่อมากที่สุดอ่าเมื่อกี้เมื่อกี้ฉเฉลยฟังแล้วมี Google Translate, Google Slide, Google Map แล้วก็ g o e Calendar อ่ะเราต้องเข้าใจรู้จักพวก Google ต่างๆด้วยนะครับอันนี้ไม่ได้โฆษณาให้ Google นะอ่าเป็นเครื่องมือที่เราโรงเรียนต่างๆน่าจะใช้งานอยู่ Google Translate คืออะไรครับเป็น ตัวส่วนของ Google ที่ช่วยในการแปลภาษานะครับแปลภาษาจากไทยเป็นอังกฤษอังกฤษเป็นไทยหรือเป็นภาษาอื่นๆ 2. Google Slides ก็บอกแล้วสไลด์ก็เราเรียกชื่อสไลด์ก็เป็นเหมือนกับ PowerPoint ใช้ในงานนำเสนอ 3. Google Map ก็ล้เกี่ยวแผนที่ Google c a l enda r ก็เกี่ยวกับตารางงานอะไรต่างๆนะครับตารางปฏิทินนะครับอ่ะฉะนั้นในการช่วยในการนำเสนอก็จะเป็น Google Slide ในข้อที่2นะครับตอบ g o o g l e Slide นะครับ ข้อต่อไปครับโจทย์อีกหนึ่งหน้ากระดาษอีกแล้วเหตุอุทกภัยครั้งร้ายแรงในสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวหรือว่าสปปลาวนะครับที่เกิดจากการพังทลายของเขื่อนที่เพิ่งถูกสร้างขึ้นสะท้อนให้เห็นถึงทั้งผลกระทบและความนิยมในการสร้างเขื่อนผลิตไฟฟ้าทั่วโลกนอกจากสปปลาวที่ประกาศตัวเป็นแบตเตอรี่ของเอเชียแล้ว ในหลายภูมิภาคทั่วโลกยังมีแผนก่อสร้างเขื่อนผลิตไฟฟ้าพลังน้ำอีกหลายพันแห่งอุตสาหกรรมที่ในอดีตเคยถูกมองว่าไม่มีอนาคตกำลังกลับมารุ่งเรืองอีกครั้งในวันนี้ขณะที่นักวิจารณ์หลายคนชี้ให้เห็นถึงอันตรายที่อาจเกิดขึ้นจากการสร้างเขื่อนจำนวนมากอย่างรวดเร็วโดยไม่ได้พิจารณาถึงผลกระทบที่จะเกิดขึ้นอย่างถีถ่วนอย่างไรก็ตามเขื่อนผลิตไฟฟ้าพลังน้ำมีประโยชน์ที่ชัดเจน ในการทำหน้าที่ผลิตกระแสไฟฟ้าซึ่งเป็นที่ต้องการอย่างมากทั่วโลกทั้งยังช่วยในเรื่องกิจกรรมทางการเกษตรอีกด้วยทุกวันนี้ไฟฟ้าจากพลังน้ำเป็นแหล่งไฟฟ้าทดแทนอันดับหนึ่งของโลกเขื่อนผลิตไฟฟ้าเหล่านี้กักเก็บน้ำจากแม่น้ำเอาไว้และเมื่อมีการปล่อยน้ำออกจากเขื่อนพลังน้ำจะไปหมุนกังหันน้ำและเครื่องกำเนิดไฟฟ้าเพื่อผลิตเป็นพลังงานไฟฟ้านะครับอันนี้เป็น ข้อมูลนะครับอ่านข้อมูลไปหนึ่งหน้าการะดาษก็กว่าโจทย์ครับจากบทความข้างต้นข้อใดไม่ใช่ผลกระทบทางบวกและผลกระทบทางลบต่อการเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีทางซ้ายปฏิไม่ต้องเป็นทบทางบวกเขาถามว่าอันไหนไม่ใช่และอันขวาเป็นผลกระทบทางลบอันไหนไม่ใช่อขอดูนะครับผลบวกครับประชาชนได้ใช้พลังงานไฟฟ้าก็ต้องเป็นบวกนะครับอันนี้ผลกระทบทางลบล่ะ ประชากรบริเวณก่อสร้างเขื่อนต้องอพยพตั้งถิ่นฐานใหม่อันนี้ก็น่าจะเป็นทางลบนะครับอ่าต่อไปผลทบทางบวกการชนะระบทานอ่าเมื่อมีเขื่อนก็จะได้ชนระทานไปด้วยนะครับอ่าจะก,ก่อเกิดระบบชนระทานในการแจกจ่ายนะ้ำให้เกษตรกรไปผลทบทางลบทําลายระบบนิเวศของป่าไม้ในบริเวณที่สร้างเขื่อนอ่าอันนี้เป็นผลทบทางลบใช่ครับอันนี้ล่ะ สามเสี่ยงน้ําท่วมจากการพังทลายของเขื่อนเสี่ยงน้ําท่วมอ้าวมันไม่ใช่ทางบวกนี่ครับเสี่ยงน้ําท่วมต้องเป็นทางลบอ้าวสวนทางแล้วนะครับอันนี้ล่ะเป็นแหล่งน้ําอุปโภคบริโภคอ้าวเป็นทางเป็นข้อมูลเป็นเรื่องดีคือเป็นเรื่องบวกนั่นเองอยู่บนทางลบอ่ะไม่ใช่แล้วงั้นข้อนี้ถ้าไม่ดูข้อสี่เลยก็น่าจะตอบข้อสามแต่ถ้าดูนิดนึงจัดผลิตทางบวกจัดสร้างแหล่งท่องเที่ยวอ่าโอเคฉะนั้นข้อสามนะครับท้อนี้ตอบข้อสามนั่นเองนะครับ นี่ครับไอพังทาลายเปทางลบครับแต่เป็นไปอยู่ฝั่งบวกส่วนแหล่งน้ําอุปหคบริโภคมันเป็นบวกไปอยู่ฝัง่งลบซึ่งข้อมูลนี้ผิดนะครับข้อต่อไปฝูงโดนถล่มลงกันยักษ์ซาอุดิอาระเบียสำนักข่าวต่างประเทศรายงานเมื่อวันที่14กยว่าเกิดสถานการณ์รุนแรงทางความมั่นคงในประเทศซาอุดิอาระเบียเมื่อโรงกันน้ำมันที่ใหญ่ที่สุดในโลกและบอ่อขุดเจาะน้ำมันในจังหวัดทางตะวันออกของซาอุดิอาระเบีย ใกล้พรมแดนประเทศบาเรนถูกโจมตีด้วยอากาศยานไร้คนขับหรือว่าโดนนะครับจนเกิดการระเบิดและไฟลุกไหม้รุนแรงเบื้องต้นยังไม่มีรายงานอย่างเป็นทางการถึงจำนวนผู้บาดเจ็บหรือเสียชีวิตทั้งนี้กระทรวงมหาดไทยเซาเิียระเบียเปิดเผยว่าเหตุเกิดในช่วงเช้าตู่วันที่14กยกันยายน <c oughs> อ่านย่อเข้าไปโรงกันน้ำมันอัพเควกและบอขุดเจาะน้ำมันเมืองคูไร ของบริษัทพลังงานยักษ์ใหญ่อาระมโฮของซาอุดิอาระเบียในเมืองบุคยารทางภาคตอนออกถูกโจมตีหลายครั้งด้วยฝูงอากาศรรยานไร้คนขับหรือโดนนี่คือข้อมูลนะครับเกี่ยวกับการโจมตีบ่อน้ำมันด้วยโดนด้วยอากาศยานไร้คนขับหรือว่าโดนอ่าคำถามครับจากบทความเบื้งต้นข้อใดสรุปได้ถูกต้องที่สุดผลกระทบจากการเปลีป่ยนแปลงเ,เ,เทคโนโลยีทางโน้ ผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีทางบวกปัจจัยที่มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงทางสังคมกระบวนการทางเทคโนโลยีคิดว่าตอบข้อไหนครับสาหรับข้อนี้นะครับมันเป็นผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีทางลบคือโดนเขาเป็นเทคโนโลยีนะครับอ่าที่จริงมันควรจะนําไปใช้ประโยชน์อย่างเช่นนะครับส่งสินค้าหรือว่าปนยา,มาแมลงอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือใช้ในการขนส่งเดินทางแต่ว่ากลับจาไปใช้โจมตีซึ่งมันเป็นผลกระทบทางลบนั่นเอง ข้อต่อไปเอ o ลนมัสตอบคำถามผู้ใช้ทวิตเตอร์ถึงบริการ Starlink โดยระบุถึงดาวเทียมเวอร์ชัน2ที่จะโครจรในวงจรวงโครจรต่ำลงทำให้สามารถให้บริการอินเทอร์เน็ตที่เวลาหน่วงหรือค่าปิงนั้นเหลือแค่8เมตรตวินาทีเท่านั้นขณะที่ดาวเทียมเวอร์ชัน1ที่ Starlink กำลังยิงอยู่ตอนนี้จะให้บริการอินเทอร์เน็ตที่ประมาณ20เมตรตวินาที ดาวเทียม Starlink โคจรที่ระดับความสูง550กิโลเมตรหรือต่ำกว่านั้นขณะที่ดาวเทียมที่วงโคจรต่ำที่สุดคืออ,อ่านว่าอะไรเนี <c oughs> ่ยภาษาญี่ปุ่นนะครับอาจารย์ไม่ถูกเนาะอะูบามิอ่าุบามิอะไรกันของญี่ปุ่นโคจรที่ระดับความสูง167.4กิโลเมตรแต่ก็โคจรอยู่เพียง7วันเท่านั้นส่วนสถานีอวากาศนานาชาตินั้นโคจรอยู่ที่ระดับความสูง340กิโลเมตร ขณะนี้บริษัท SpaceX แสดงผลทดสอบโครงการ Starlink ว่าสามารถให้บริการอินเทอร์เน็ตที่อัตราดาวน์โหลดสูงกว่า100เมกะบิตนะครับและเวลาหน่วง40-50เมกต่อวินาทีใกล้เคียงกับบรอดแบนด์ทั่วไปขณะที่ภาพทดสอบแสดงการอัปโหลดที่40-42เมกะบิตเมกะบิตเมกะไบต์เนี่ยเมกะไบต์เลยครับ MBPS เนี่ยและเวลาหน่วงไม่ถึง20 ms เท่านั้นนะครับ นี่คือข้อมูลเกี่ยวกับดาวเทียมเกี่ยวกับเรื่องของสัญญาณอินเทอร์เน็ตไปดูโจทย์ครับจากบทความข้างต้นข้อใดสรุปได้ถูกต้องที่สุดผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีทางลบหรือ2ปัแบบจจัยที่มีผลต,ต่อก,การเปลี่ยนแปลงทางสังคม3ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีหรือ4การเปลี่ยนแปลงตลาดแรงงานในอนตข้อนี้ตอบข้อ 3มนะครับมันเป็นเรื่องของความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีเพราะว่าเขากําลังพูดถึงดาวเทียมตัวใหม่ที่มันจะทําให้สามารถใช้อินเทอร์ได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับอโอเคนะครับสำหรับ EP 2นะครับตอนนี้ก็กินมาอีก9ข้อนะครับก็ให้นักเรียนได้พักผ่อนนะครับแล้วก็ไปดูต่อนะครับไปดูกันต่อใน EP 3หรือว่าคลิปที่3นะครับใครที่เข้ามาดูแล้วก็อย่าลืม กด Subscribe หรือว่ากดติดตามให้ด้วยนะครับเผื่อมีคลิปเนื้อหาดีๆที่นักเรียนต้องการก็จะได้เห็นไม่ต้องค้นหายากด้วยนะครับขอบคุณท่านที่ตามแล้วนะครับไว้พบกันใหม่ใน ep 3หรือว่าคลิปที่สครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ